พอแล้วมั้งเดี๋ยวสายข้างในขาด เอาดึงออก
มันยังไม่เข้าเลยจ้ะ
เข้าแล้ว
มันเข้าแค่ครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาสั่นวะคะ อ๋อ
ผมกลัวสายทองแดงขาด คิดว่าเพื่อนตัดยาวเกินไปไหม
ก็ยาวอยู่นะคะ
ยาวอยู่ใช่ไหมครับ งั้นคนตัดคนปอก กับคนขี้สบายตัวส่วนคน เข้าก็ต้องใช้ฝีมือปรับเทคนิค อันนี้คือผมพยายามจะพาเราทำแบบทีมเวิร์กนะครับ ทีมเวิร์ก จริงๆมันต่อหลายครั้งแล้วมืออาชีพแล้วว่าจะให้ปิดตาต่อแล้ว
ระหว่างตัดสายกับตัดนิ้วก็จะไม่หาตัดมามาตัดเลย
สามารถขี้แล้วก็วาง trick ไว้ให้เพื่อนได้เลยนะครับ นี่เรากำลังจะต่อแบบ A หรือแบบ B
ตัดบีค่ะ
แบบ B เนาะ ฮะขี้เสร็จแล้วเหรอ ทำไมเราขี้เสร็จเร็วจังเลยครับ ไวนะเนี่ยเอาเลยครับ
ให้เพื่อนเรียงแล้วไม่ใช่เหรอคะหรือให้หนูเรียง
ใช่ครับ ไม่ให้เพื่อนเรียงของเราเสร็จแล้ว ผมจะดู ความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นคุณสมบัติของคนที่ สามารถที่จะไปทำงานกับคนอื่นได้
มันชี้เท่าแล้ว
อันนี้คือต่อจริงนะครับนี่ก็คือผมเขียนชื่อแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปั๊บอ๋อสวรักษ์พอวันทดสอบปั๊บ ใช้ไม่ได้ก็คนนั้นก็จะโดนตัดแต้มเลย แต่ว่าตัดยาวเกินไปไหมยาวก็ยาวนะแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับคนเข้ามากกว่า
สรุปก็คือขึ้นอยู่กับหนูใช่ไหม
เผื่อว่า มันอาจจะเผื่อเกินไปหรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่
อันนี้คือให้ตอบแบบตรงใช่ไหมคะอาจารย์
เราจะตอบแบบไขว้ก็ได้ครับแต่ว่าประสิทธิภาพสูงสุดก็คือเพื่อไม่ให้เครื่องมันงงมากไปกว่านี้ ก็ต่อตรงดีกว่า
ค่ะ
จะใช้แบบ B แบบ B แบบ A แบบ A ก็ได้ แต่ประสิทธิภาพที่เขาต่อผมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าใครต่อ
อุ้ย มันแบบไม่สวยไม่ใช่เหรอคะแบบนี้
เนี่ยมันไม่ไปปีนไงเพราะ เขาออกแบบหัว RJ มาว่าเนี่ยตัวล็อกสีขาวจะอยู่ตรงนี้ อันนี้มันมาแบบนี้เสร็จปั๊บ
มันเสี่ยงสายขาดนะคะอย่างนี้
เสี่ยงครับเพราะหัวมันจะหักทองแดงมันเป็น ทองแดงไม่ใช่เหล็กทองแดงมันจะอันนี้กว่า การมาตรฐานผมก็คือ สิ่งที่กำหนดการันตีได้ว่าถ้าเราต่อตามสูตรที่ผมบอกนะ ใครก็ยกนิ้วให้ ไม่ใช่นิ้วกลางนะ นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ไม่ใช่นกนิ้วกลาง เนี่ยเขาน่าจะตัดสายประมาณนี้เอาหัว RJ เข้าเลย
ค่ะค่ะเนี่ยเรียนเสร็จแล้วค่ะ
เรียงเสร็จแล้วเหรอครับ ถูกไหม อ้าวตัดครับ ตัด180องศา180องศาคือตรงกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปวัด
ไอ้หนูก็
จริงๆมันต้องมีฉากมาดูนะ
ถ้ามันไม่เข้ากันนี่คือจะตัดไง
เฮ้ยเท่า นี่ฝั่งนี้
อ๋อ
นี่
ไม่เห็น
จับให้ตรงไว้ก่อนแล้วค่อยมันโปรเจกต์ถึงไหนละ
เหลืออันที่สองค่ะ อันแรกเหลือแค่ ป้ายคำอย่างเขาเรียกคำอย่างคำขวัญค่ะ สโลแกนบอกผิดสโลแกน
แล้วเอกสารนะ
เอกสารบุตร
มา documentation
อาจารย์คะพวกหนูแบ่งเป็นสองเป็นแบบว่า สามคนใช่ไหมคะ หนึ่งคนทำชิ้นงานอีกสองคนทำเล่มอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมเวิร์กไหม
ค่ะแยกกันทำ
ใครทำบ้าง ใครได้อยู่กับใคร
หนูทำหนูทำชิ้นงานโบกับปิ่นทำเล่มค่ะ
โบคือใครวะ
วิภา
แล้วปิ่นคือ
มาธุรดา
ทำเล่ม ดันสายเข้าไป เช็คหัว ชนหมดไหมครับ
เช็คหัว
สายเรียงถูกไหม
ไม่มีรังแคนะคะ
เรียนรู้
เอ้ยนี่มุกนี่นันทนาชอบนะ ไม่ใช่ว่าชอบ ไปเล่นไกลๆนะไปเล่นไกลๆ
ตกว่า ที่เขาชนนะ
มองด้านข้างจะเห็นแค่อันเดียว แต่ถ้ามองตรงกลางจะเห็นหมด
มันชนแค่มันไม่ชนอะ มันต้องดันเข้าหนักตรงนี้
ขี้ดู โยกโยกอ่ะ เฮ้ย น่าได้อยู่ มันยาวสักขนาดนี้ มันอยู่ที่แรงดันแล้วแหละ เทคนิคไม่สำไอ วาร์ปไปเลย จึ๊ก นะ ลงอยู่ครับ เอาสายไป
แล้วก็จำหัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หน้าที่เราคือ ตัดเรียงแล้วก็เข้า
ถ้ามันไม่ชนนี่มันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร มันยังใช้ได้อยู่แต่มันไม่ได้มาตรฐาน QC คนที่ดูแลงานเขาจะอาจจะบอกไม่ผ่านอ่ะมาดูก่อนอ่ะดันไปอีกเข้าไหมโยกซ้ายโยกขวา ถ้าเข้าแล้วพร้อมแล้วก็ ถอยมือไปที่ปลายคีม แล้วก็อัดแน่นๆ สักหนึ่งตึบ มันแล้วบีบเลย จับปลายครับ พยายามกดที่ปลายอีกรอบหนึ่งกรึบ รึบ บีบอีก ค้างไว้วันนี้10 นาที พอแล้วครับ ขอดูสายหน่อยครับ
ไปเอียงอะ
พอได้อยู่ครับ ก็โอเคอยู่ แต่เหมือนจริงๆมันต้องดังแบบกรึบกรึบ ผมเอาใส่ปั๊บ คลิกดู ปั๊บปั๊บกด เนี่ยจับปลายเนี่ยพยายามจับปลายแบบนี้ ชัวร์ 100% ก็โอเคครับ no problem
ก็ใช้ได้
ชื่ออะไรครับ รอดูทดสอบอีกครั้งหนึ่ง
นันทนาพัฒน์
กับ
สาวรักษ์คนงามๆสาวรักษ์บุญชิตค่ะ
เสาลักษณ์ชื่อเสาลักษณ์เนาะ เสาลักษณ์แฟนเยอะ
อุ้ยมีทีละคนอยู่